ยืนให้พ้นจากชานชาลาที่สามนะครับยืนช่องกลางนะครับรถด่วนสายใต้ เก้าศูนย์แปดห้า กรุงเทพ ชุมทางทุ่งสงจะเข้าเทียบ ออกห่างจากชานชาลาที่สามเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ รอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะครับรอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะครับ รอให้รถหยุดนิ่งก่อนจะขึ้นรถด้วยนะครับ คันที่สามจะอยู่ระหว่างห้องประชาสัมพันธ์นะครับตู้สามตู้สี่จะอยู่หน้าห้องประชาสัมพันธ์ห้องตั๋ว ดูตั๋วดูป้ายดูเลขที่นั่งก่อนจะขึ้นรถด่วนกรุงเทพชุมทางทุ่งสงด้วยนะครับ มีตั๋วแล้วขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อย รถด่วนสายใต้กรุงเทพทุ่งสงออกจากบางซื่อแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารบางบำรุ นครปฐม ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์บางสะพานใหญ่ชุมพร หลังสวนท่าชนะ ชัยยาสุราษฎร์ธานีปลายทางทุ่งสงนะครับ ในตั๋วจะระบุเลขที่นั่งคันที่เอาไว้ให้นั่งตามหมายเลขตั๋วระบุไว้ด้วยนะครับ